พระกาฬหน้าทอง ท่านผู้อ่านที่รัก เรื่องพระกาฬหน้าทองเป็นผลงานของนักเขียนชาวไต้หวันนามลิ้วช้างเอี้ยง ซึ่งเป็นหนึ่งใน10เจ้ายุทธจักรนวนิยายของไต้หวัน สำนักพิมพ์วิถีบุรพาจัดพิมพ์ขึ้นใหม่ หลังจากที่ฉบับพิมพ์ครั้งแรกและครั้งที่สองขาดตลาดไปนานแล้ว10เจ้ายุทธจักรนวนิยายของไต้หวัน ประกอบด้วยนักเขียนชั้นนำของไต้หวันรวม10ท่าน แต่ละท่านมีแนวทางการเขียนของตัวเอง และมีแฟนนักอ่านติดตามอย่างเหนียวแน่น ยกตัวอย่างเช่น อ้อเล้งเสง ซีเบ้เหลง จูกัวแชหุนเซียวอิด ซีเบ้จีอิง ชิ่งอ้าง ต่างหึงเง็กเป็นต้น สำหรับลิ้วช้างเอี้ยงก็จัดอยู่อันดับต้นๆของ10เจ้ายุทธจักรนวนิยายของไต้หวัน ลิ้วช้างเอี้ยง ลิ้วเป็นแซ่ช้างเอี้ยงแปลว่าอาทิตย์ใกล้อัสดง ส่วนทางฮ่องกงจะซื้อลิขสิทธิ์ไปพิมพ์ซ้ำใช้นามปากกาว่าเอี้ยไซเจีย ซึ่งคำว่าไซเจีย ซึ่งก็แปลว่าอาทิตย์สองทางตะวันตก เป็นนักเขียนที่เขียนฉากบู๊ได้ดูเด็ดเผ็ดมันอย่างที่ไม่เคยมีใครเขียนมาก่อน ผลงานเรื่องแรกคือเลือดพญายม ต่อด้วยเรื่องเทียนทุเจี้ย รอยสักประกรและมือปีศาจสำหรับเรื่องพระกาฬหน้าทอง ตอนแรกจากพิมพ์โดยสำนักพิมพ์สิงแฉแห่งไต้หวัน โดยใช้ชื่อเรื่องว่ากิมเสกมินกู หน้ากากสีทอง ต่อมานิตยสารบูเฮียบซี่ก่ายของฮ่องกงนำไปตีพิมพ์ใหม่ เปลี่ยนชื่อเรื่องว่าที่มินเฮียบผู้กล้าหน้าทองจะเป็นผลงานยุคกลางที่ดีเด่นของท่าน พระกาฬหน้าทองเขียนถึงตัวเอกของเรื่องที่ถูกทำลายบ้านช่องสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รัก เจ็บปวดทั้งกายและใจ ฉากแรกของเรื่องนี้ชวนให้นึกถึงภาพยนตร์ตะวันตก เรื่องเนวาดา สมิธจอมทรหด นำแสดงโดยสตีฟแมคควีน หากทว่าตัวเอกของเรื่องนี้ได้พบกับอาจารย์เลิศล้ำสองท่าน ซึ่งมีฉายาอรหันต์ทองคำกับเท่าเทวดา ฝึกฝ่ามือชมพูใช้ดาบทองอาไบเป็นอาวุธขจัดภัยผ่านอภิบาลคนดี นอกจากมีบทบู๊ที่เกรี้ยวกราดและเฉียบขาดดุดันแล้ว ยังเขียนถึงชีวิตของคน ตลอดจนชะตาที่หักเห ระหว่างการต่อสู้และเลงเลือดเชื่อชีวิต ยังสอดแทรกความรักอันนุ่มนวลชวนซาบซึ้ง นับเป็นเรื่องบู๊ที่สมใจ อย่างแท้จริงน.นพรัตน์ บทที่1อาฆาตสยบฟ้าดิน แผ่นฟ้าสีครามสดใสดั่งช้าล้าง อาทิตย์ฤดูร้อนแผ่แสงแรงกล้า ระบุราวกับจะแผ่เผาทุกสรรพสิ่งมอดมลาย กลางท้องทุ่งไพศาลปรากฏตึกน้อยหลังหนึ่งปลูกสร้างอยู่ใต้กิ่งหลิว ห้อยย้อย รอบด้านกั้นรั้วไม้ไผ่ ลำธารใสสะอาดสายหนึ่งตัดผ่านหน้าตึก ทันใดม้าพ่วงพีสี่ตัว ปรากฏขึ้นทางด้านขวาของตัวตึก ผู้ควบขับบนหลังม้าคล้ายคิดไม่ถึงว่าสถานที่รกร้างยิ่งนี้กลับมีครอบครัวผู้คน ดังนั้นหันหัวม้าโจนทะยานมา เกือกม้า16ข้างเหยียบย่ำตะลุยผ่านหญ้าขารกร้าง พุ่งชนกิ่งหลิวที่ห้อยระยะห่างสะบั้นเคลื่อนใกล้เข้ามาทุกขณะจิตผู้โดยสารบนหลังม้าตัวแรกเป็นบุรุษกลางคนศีรษะใหญ่โต ดวงตาสามเหลี่ยมจมูกบานใหญ่หนวดเครารกครึ้มอยู่สองข้างแก้มผิวกายดำมะเมื่อมสารูปดุร้ายสะท้านขวัญ ถัดจากนั้นเป็นบุรุษหน้าซีขาวศีรษะโพกแปรหลากสีผืนหนึ่งลักษณะคล้ายซากอสุภผุดโผล่จากขุมนรก คนที่สามเป็นชายฉกรรจ์ผมเผ้าสีเหลืองยาวสยายปราบาเบ้าตาลึกกลวงกลับทอประกายวูบวาบวาวับดุจสายฟ้า คนรั้งท้ายสุดศีรษะล้านเลี่ยนไร้ผมเผ้าสวมชุดดำรัดกุมกำลังเสียแยกเขี้ยวเร่งเร้าม้าพวกพีติดตามมาเผยเห็นฟันสีเหลืองทั่วทั้งปาก บุรุษเครารกคื้มพันล้างบันเหียนม้าในเสียงม้าแผดร้องก้องม้าพวกพีหยุดยั้งชะงักลงก่อนปากส่งเสียงคือก้องปานล่อแตกว่า คิดไม่ถึงที่นี่กลับมีครอบครัวผู้คนน้องพี่ทั้งหลายพวกเราลงไปหาอาหารรับประทานกันเถอะพี่กายลงจากหลังม้าขู่คำรามว่ามีผู้ใดอยู่บ้างหรือ พางยื่นมือโยกกลอนประตูรั้วไม้ไผ่บังเกิดเสียงดังเกลียวกราวประตูรั้วไหนเลยฐานกำลังบันได้ถึงกับพังทลายลง ซุ้มเสียงผิดปกติกรานี้สร้างความแตกตื่นแก่ผู้คนภายในห้องแววเสียงสดใสนุ่มนวลชวนให้ผู้รับฟังจิตใจว่าวิวเสียงหนึ่งดังว่า เป็นผู้ใดมาเปิดประตูแล้ว บุรุษเขารกคื้มงงงานวูบดวงตารีปือลงจับจ้องจับไปยังประตูห้อง อย่างหมกมุ่นชั่วร้าย บุรุษศีรษะโพกผ้าแพรพึมพำเบาๆ เป็นอิสตรีนางหนึ่ง และเห็นม่านประตูห้องถูกตลบขึ้นสตรีสาวเสื้อกระโปรงขาวเรือนร่างอ่อนแอนแน่งน้อยสมสัดส่วนนางหนึ่งก้าวชดช้อยออกมา ยามเมื่อสายตานางเหลือบแลเห็นเขาหน้าอันละโมบชั่วช้าทั้งสี่พันชะงักงานกับที่เบิงตาจะกลมกว้างด้วยความตื่นตระหนก บุรุษเขารกครึ้มจับจ้องมองวงหน้าอันงามซึ้งสขานนั้นต้องกลืนน้ำลายลงคอกล่าวว่า นางงามไม่ต้องรบกวนท่านเราเปิดประตูออกเองแล้ว สตรีสาวงามสขานถดถอยกายอย่างประหวั่นพรั่นผึงก้าวใหญ่ กล่าวเสียงสั่นสะท้านพวกท่านเป็นใครต้องการอันใดหรือบุรุษเขารกครึ้มแผ่เสียงหัวเราะกล่าวว่า นับว่าต้องการท่านเถอะ ต่อเท้าเตะประตูรั้วบนพื้นปลิวกระเด็นสืบเท้าคุกคานเข้าหาสตรีสาวชายการที่ด้านหลังอีก3คนก็พลิ้วกายลงจากหลังม้าเช่นกัน สตรีสาวแตกตื่นจนหน้าซีขาวถดถอยไปด้านหลังพันกีบร้องว่าเล้งกอกอพี่ชาย บุรุษเขารกคื้มชะงักงานวูบจากนั้นเสียยิ้มออกมากล่าวว่าที่แจ้เจ้ามีคนข้างหมอนแล้วไม่น่าเล่าว่ากล่าวไม่ถึงสามการก็ถดถอยไปด้านหลังเรากลับคิดใคร่ดูว่ามันเป็นเศษสวายเยี่ยงไรหรือ แววเสียงฝีเท้าดังอย่างเร่งร้อนบุรุษหนุ่มร่างสูงโปกผู้หนึ่งเลิกม่านถลันออกมาจากห้องมาปากกล่าวว่า แฉแฉเกิดเรื่องใดหรือ สตรีสาวนามแฉแฉถาโถมเข้ามาณอ้อมอกบุรุษหนุ่มร่างสั่นลิกด้วยความหวาดหวั่น เพียงชี้มือมาอย่างผู้มาหน้าตาดุร้ายนอกรั้วไม้ไผ่ไม่อาจกล่าววาจาใดได้ บุรุษเครารบคึ้มช้อนตาสามเหลี่ยมสำรวจมองบุรุษหนุ่มนั้นเห็นบุรุษหนุ่มแม้สวมใส่ชุดเขียวสมถะแต่ตาสุกใสดังดวงดาวจมูกโด่งเป็นสันริมฝีปากแดงเรื่อๆองคาพยพบนใบหน้าเหมาะสมกลมกลืนก็เป็นบุคลิกอันคมคายสง่างาม บุรุษหนุ่มยื่นแขนโอบสตรีสาวกล่าวเบาๆว่าพวกมันข่มเหงรังแกท่านหรือสตรีสาวโผล่ศีรษะบุรุษหนุ่มชุดเขียวจึงเงยหน้าขึ้นพยายามข่มจิตใจลงกล่าวเสียงราบเรียบ นี่เป็นพัญญาคู่ชีวิตข้าเจ้าทุกท่านลักษณะคล้ายนักสู้ผู้กล้าในยุทธจักรหาต้องการใดโปรดบอกต่อข้าเจ้าอย่าต้องข่มเหงคะเนงร้ายสตรีเพศอ่อนแอหรือ บุรุษเขารบคึ้มรู้สึกเหนือความคาดหมายแค่นหัวเราะกล่าวว่า ฟังจากถ้อยร้อยวาจาเจ้าคล้ายเคยคุกคีในยุทธจักรมาหรือ บุรุษหนุ่มชุดเขียวกล่าวแช่มช้าข้าเจ้าเคยติดตามผู้อาวุโสบูลิมท่องเที่ยวในยุทธจักรมาบ้าง ชื่อฉายาเจ้าเล่า บุรุษหนุ่มชุดเขียวกล่าวว่าข้าเจ้าเล้งจุนอ้ว เล้งจุนอ้วหรือบิดาท่องเที่ยวทั่วยุทธจักรมา20 ปียังไม่เคยได้ยินนามบัดซบนี้มาก่อน ผู้คนด้านหลังมันทั้งสามส่งสีหัวเราะสนั่นหวั่นไหวชายกันผมเหลืองสืบเท้ามาสองก้าวกล่าวเยือกเย็น เด็กน้อยพวกเราชมชอบปัญญาท่านขอให้ท่านหยิบยืมให้สักราเมื่อเสร็จเรื่องจะเดินทางสืบต่อภายหน้าอาจคบหาเป็นสหายกันได้ สตรีสาวนามแฉแฉกรีดร้องอย่างแตกตื่นว่า จุนอ้ว กล้ามเนื้อบนใบหน้าบุรุษหนุ่มชุดเขียวเล้งจุนอ้วกระตุกเข้าหากันขบกรามกล่าวว่าทุกท่านย่อมตระหนักซึ้งถึงคุณธรรมในบูริมมีระเบียบยุทธจักรพฤติการของทุกท่านนี้หรือไม่เกรงว่าจะสร้างความขุ่นเคืองแก่ชนชาวบูริมส่วนรวมหรือบุรุษคราวลกเคิมกระชากเสียงว่าบัดซบเจ้าเคยได้ยินมาว่าซางซางนั่งล้างสี่จอมทมิฬเคยแยแสเหลือบแลชนชาวบูริมใดมาก่อนหรือ เล้งจุนอ้วสถานทั้งร่างร้องโพงว่า พวกท่านคือซางซางนั่งล้างสี่จอมทมิฬหรือ บุรุษเขารบเคิมกล่าวอย่างลำพอง บิดาเป็นพี่ใหญ่สีจอมทมิฬเองปิว ห่วงสมองเล้งจุนอ้วปั่นป่วนว้าวุ่น คิดไปถึงตอนกลับเผชิญพบจอมโฉดชั่วที่เด็กน้อยอายุ3 ขวบพอพบผ่านยังต้องชะงักเสียงร่ำไห้ได้ด้วยความหวาดหวั่นสี่จอมทมิฬ ฟังว่าพวกมันมีสันดานโหดเหี้ยมชั่วร้ายฝีมือมหิตทารุณก่อกรรมทำเข็นอย่างต่ำช้าสามานล้วนมีพลังฝีมือลึกล้ำสูงเยี่ยมมาดแม้ชนชาวธรรมะจำผนึกกำลังไล่ล่ากำจัดพวกมันเพื่อสันติของบูลิมแต่กลับประสบความล้มเหลวตลอดมา ชายการผมเหลืองเสียยิ้มกล่าวบ้างว่า เราซูเซียชุนจัดอยู่อันดับ3ในสีจอมเป็นเด็กน้อยคงเคยได้ยินมากระมัง คนศีรษะล้านพันคำรามว่า เล่าตัวพี่ใหญ่พร่ำพิไลยายการรีบลงมือเถอะ พี่ใหญ่สี่จอมทมิฬเองปิวสาวเท้าเข้าหาแช่แช่ปากกล่าวว่า เด็กน้อยบิดารับรองจะปนเปื้อความสุขแก่พัญญาเจ้าอย่างเต็มที่เจ้าก็สะกดอดกลั้นสักเล็กน้อยเถอะ เล้งจุนอ้วถอยกายทีละก้าวหน้าแปรเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำตนสำนึกว่าทุกสรรพสิ่งจบสิ้นแล้วในเงื้อมือสี่จอมทมิฬยังไม่เคยมีผู้ใดดิ้นรนหลุดรอดมาก่อน เล้งจุนอ้วพันตัดสินใจคำรามว่าหยุดไว้ เอ็งปิวแผ่หัวเราะอย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่า เด็กน้อยเจ้ากำลังกล่าววาจากับผู้ใดหรือ วาจาหลุดจากปากมืออวบใหญ่ที่รุงรังด้วยขุมขนพันตวัดวูบฟันฉับมายังลำคอเล้งจุนอ้วอย่างห่างโหมโหดร้าย เล้งจุนอ้วพันกระโดดปราดขึ้นปากสายปัญญาไปด้านหลังตวัดเบารีบหนี เอ็งปิวคำรามก้องไม่เห็นมันขยับกายทำท่าใดก็สาดพุ่งเข้าสกัดขวางทางแช่แช่ ยื่นมือตะกุยใส่ทรวงอกแช่แช่สองเท้ากับตวัดเตะใส่เล้งจุนอ้ว แช่แช่กรีดร้องออกมาเล้งจุนอ้วรีบฉุดล้างพันยากลับคืนเบี่ยงกายวูบหนึ่งร่างสองมือฟาดฟันลงยางหัวไหล่ฝ่ายตรงข้ามเล้งจุนอ้วเคยติดตามผู้อาวุโสชาวบูลิมท่านหนึ่งฝึกปรือวิชาหมัดฝ่ามือขั้นพื้นฐานมาแต่ในสายตาเอ็งปิวไหนเลยนำพามาปารม และเห็นร่างสูงใหญ่ของเอ็งปิวคล้ายหล่อหลอมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับบรรยากาศหมุนความดุดวิญญาณพูดพรายมาถึงด้านหลังเล้งจุนอ้วยกมือขึ้นผลักวูบเล้งจุนอ้วก็โซซัดโซเซไปเบื้องหน้าอย่างเสียหลัก คนศีรษะล้านที่ยืนหยัดอยู่ด้านข้างตวัดมือวูบอย่างว่องไวเล้งจุนอ้วไม่ทันมาเกิดความคิดหลบเลี่ยงแก้มซ้ายก็ถูกตบใส่ชาติใหญ่โลหิตกระเซ็นจากปากเป็นฟูฝอยร่างหมุนคว้างตลบหนึ่ง ใจการผมเหลืองสู่เสียฉุดทยอยเตะกราสองเท้าออกในเสียงโครมครามเล้งจุนอ้วถูกเตะล้มลงเกลือกกลิ้งไปตามพื้นดิน แช่แช่เปล่งเสียงร่ำไห้อย่างคับแค้นรันทดถาโถมเข้ามาเองปิวพันยื่นแขนออกโอบเอวอ้อนแอ้ของนางไว้กล่าวเสียงหื่นกระหาย นางงามให้เราหอมแก้มก่อน เล้งจุนอ้วเบิกตาแทบฉีกขาด พลันกระโดดปราดขึ้นจากพื้นหมายถลางเข้าช่วยเหลือบุรุษโพกผ้าแพรซึ่งชมดูเหตุการณ์ตลอดเวลาพลันแค่เสียงดังเฮ้อกรีดว่ามาทางด้านข้างดุจสายฟ้า พับแขนขวากระทุ้งศอกวูบ แววเสียงดังทึบชายโครงเล้งจุนอ้วถูกกระแทกใส่กลากโลหิตจากปากผ่าหงายล้มลง รู้สึกเบื้องหน้าสายตาปรากฏดาวทองปร่าผายระยิบระยับกระดูกทั่วทั้งร่างคล้ายกับจะหักสลายจากกัน แต่ริมโศกแววเสียงปัญญารักกรีดร้องคร่ำครวญอย่างชัดเจน กระแสเสียงนี้คล้ายมีดแหลมคมปากกระทะลวงใส่คู่หัวใจเล้งจุนอ้วขบกรามดีกายขึ้นอีกคราโถมป่าใส่เองปิวดุจพยัคฆ์อันคลุ้มคลั่ง บุรุษโพกผ้าแพรที่คุมเชิงอยู่ด้านข้างกระชากเสียงว่าเด็กน้อยคิดใคร่ตายแต่เนิ่นๆหรือพางตวัดเท้าขวาเตะกราใส่อย่างดุร้าย เล้งจุนอ้วรู้สึกมีพลังรุนแรงขุมหนึ่งคุกคามถึงตัวสำนึกว่าตนไม่สามารถหลบเลี่ยงพ้น ดังนั้นตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวกราดฟาดฝ่ามือทั้งสองออกพร้อมกับพ่นโลหิตทั่วทั้งปากใส่บุรุษโพกผ้าแพรคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามยามบาดเจ็บบอบช้ำยังตอบโต้เช่นนี้ต้องบิดเอววูบเป็นการหลบเลี่ยงสภาวะฝ่ามือ ได้ยินเสียงโครมใหญ่เล้งจุนอ้วถูกเตะปลิวกระเด็นแต่โลหิตทั่วทั้งปากก็ฉีดพุ่งใส่ใบหน้าและปกเสื้อบุรุษโพกผ้าแพรกว่าครึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้สร้างความขุ่นแค้นแก่บุรุษโพกผ้าแพรจนทะยานปราดเข้าหาเล้งจุนอ้วตวาดว่าเลรฉานบิดาต้องฉีกกระชากเจ้าทั้งเป็น เล้งจุนอ้วพอร่วงฟาดลงอีกครา รู้สึกอวัยวะภายในบิดปั่นป่วนเลือดลมพุ่งพล่านแทบกระอักออกใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นสีขาวแต่กลับเขม้นมองศัตรูที่โถมมาเขม็งนิ่ง บุรุษโพกผ้าแพรพอประสานศพกับดวงตาคู่นั้นต้องตะลึงลานวูบประกายตาคู่นั้นเปลี่ยนความอาฆาตมาดร้ายแต่เคลือบคลุมด้วยหิมะน้ำแข็งชั้นหนึ่งชวนให้ผู้คนที่ประสานศพยากลืมเลือนตลอดกาลนาน มันพลันแผ่เสียงด่าว่า บิดาจะควักตาสุนัขเจ้าออกมาก่อน เล้งจุนอ้วพันถีบสองเท้าใส่ท้องน้อยบุรุษโพกผ้าแพร พร้อมกันนั้นสองมือตะปบดินสายสองกำ สะบัดซัดใส่ใบหน้าฝ่ายตรงข้ามบุรุษโพกผ้าแพรแผดร้องดังพิกลยื่นมือขวาปราดออกรวบคว้าสองเท้าเล้งจุนอ้วขึ้นจากพื้นกวาดแกว่งกลางอากาศดังหวืดหวือตลบหนึ่ง แช่แช่ในอ้อมอกเองปิวสะบัดดิ้นรนอย่างสุดความสามารถยานร่างพ้นห่างจากทรวงอกฝ่ายตรงข้ามจิกปลายเล็บขูดข่วนใส่เลือดเนื้อมันแต่ไม่ระคายผิวเอ่งปิวแม้แต่น้อย แววเสียงบุรุษโพกผ้าแพรตวาดก้องซัดเหวี่ยงเล้งจุนอ้วหลุดจากมือร่างเล้งจุนอ้วคล้ายกอนทันหลุดจากแหลกทลายผ่านรั้วไม้ไผ่หล่นตูมลงในลำธารน้ำ คนศีรษะล้านที่ยืนชมดูอยู่ด้านข้างกล่าวว่า ใช้ได้แล้วเมื่อแสวงหาความสุขจากภรรยามันเสร็จสิ้นค่อยควานมันขึ้นมาฆ่าทิ้ง แช่แช่พันชะงักการดิ้นรนจับจ้องมองสามีที่ศีรษะจมลงในน้ำสองเท้ายังอยู่ที่ริมฝั่งยังเคลิบเคลิ้มซึมเศร้าพึมพำอย่างเลื่อนลอย เล้งกอเสียชีวิตแล้วหรือ เอ็งปิวสอดคำขึ้น คงไม่อาจมีชีวิตรอดได้นางงามของเราเจ็บปวดใจหรือ แช่แช่พันอ้าปากกลางโลหิตออกมากรีดร้องโหยหวนว่าเล้งกอเอ้ยกระแสเสียงพันชะงักขาดหายต่อทั้งร่างอ่อนและถวยสิ้นสติสมประดี เองปิวยื่นมือโอบกอดนางไว้ประทับริมฝีปากลงบนริมฝีปากนางอย่างร้อนแรงก่อนจากนั้นวางร่างแฉะลงนอนเหยียดยาวกับพื้นตะปบมือวูบ แววเสียงคว้าคว้าอาภรณ์ชุดขาวของแฉะถูกฉีกกระชากขาดกระรุ่งกระริ่งเผยเห็นตัวเอี้ยมเสื้อชั้นในของสตรีโบราณแนบเนื้อของนางสองตาเอ่งเปียวแดงฉานด้วยสายเลือดจับจ้องมองลำคอขาวผ่องช่วงไหล่กลมมนเนินอกขาวสลากส่วนสัตว์อวบอัดสมบูรณ์ผิวกายเปล่งปลั่งละลานปานหยกเนื้อดีอย่างหื่นกระหายพันถาโถมร่างลงราวคุ้มก้างฟั่นเฟือน มันหอบให้ใจถี่เร็วฉีกกระชากตัวเอี้ยมที่แนบกายแฉะขาดวิ่นอีกตัวหนึ่งลักษณะท่าทีต่ำช้าราวสัตว์ป่าเริ่มแสดงบทบาทอันหยาบคายของมันออกมา สามจอมทมิฬที่หลงเหลือเบิงตามองมาโดยมีกระพริบเส้นในบริเวณหน้าผากโปโต ถูกเพลิงราคะครอบงำจิตใจอย่างสิ้นเชิงแสงอาทิตย์ยังคงแผดเผาระอุแต่ความสุขสงบถูกบาปกรรมชั่วร้ายครอบงำแทนที่ทั้งที่เป็นยามกลางวันแสกๆพฤติการอันต่ำช้าสามานกลับอุบัติขึ้น สู้เสียฉุนเร่งรัดว่าเล่าตัวรีบด่วนเถอะ ปลุดโพกผ้าแพรและคนศีรษะล้านก็สืบเท้าไปหลายก้าวใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉานเพราะถูกเพลิงปรารถนาครอบงำสาวรูปชวนใส่เสียนยิ่ง อีกด้านหนึ่งเล้งจุนอ้วคืบคลานขึ้นจากลำธารน้ำอย่างยากเย็นลากฝีเท้ามาอย่างแช่มช้า ผมเผ้าเล้งจุนอ้วยาวสยายใบหน้าบวมผ่องแปดเปื้อนคราบโลหิตเสื้อผ้าขาดวิ่นไม่มีชิ้นดีเคลื่อนกายราวซากอสุภเดินเหินทีละก้าว ฉากอันอเนจอนาถสะเทือนขวัญลามกบัดสีพอวาบเข้าสู่คลองจากสุใบหน้าเล้งจุนอ้วถึงกับบิดเบี้ยวปั้นยากหางตาเบิกจนฉีกขาด ขบฟันก็จมลึกลงไปในฝีปากท่อนล่าง ยามนั้นสี่จอมทมิฬที่อยู่กลางลานตึกกำลังแสดงบทบาทและชมดูโสกนาฏกรรมฉากนี้ภาวนาว่าสามารถสอดแทรกเข้าแสดงแทนไหนเลยแยแสสนใจสภาพรอบข้าง บุรุษโพกผ้าแพรพันสลัดผ้าโพกศีรษะโดยไม่ตั้งใจคราหนึ่งหางตาจึงเหลือบเห็นเล้งจุดอ้วเคลื่อนใกล้มาสารูปอันกราดเกรี้ยวราวปีศาจพยาบาทสะกดมันตะลึงหลานวูบ เล้งจุนอ้วพนยื่นแขนทั้งสองออกถาโถมเข้าหามันอย่างคลุ้มคลั่ง สู้เสียฉุนแววเสียงผิดปกติจึงเหลียวหน้ามาต้องร้องโพงว่า เล่ายี่อันดับสองรีบลบ เสียงตวาดคล้ายน้ำเย็นหนาดต้นใส่ศีรษะหลุดโพกผ้าแผลพันสถานตื่นจากผวังค์หมุนคว้างหลบเลี่ยง แต่สองมือเล้งจุนอ้วจึงตะบลงบนไหล่มัน แรงหมุนของฝ่ายตรงข้ามกระชากร่างเล้งจุนอ้วส่วนเซถลา แต่กลับอ้าปากขบกัดใส่คอหอยมัน บุรุษโพกผ้าแผลรู้สึกเจ็บแปลบที่คอหอยต้องรำร้องอย่างหวาดหวั่นขวัญเสีย เด็กน้อยนี้เสียสติแล้วเล่าซาอันดับสามรีบมา ในเสียงร่ำร้องกราดฟาดสองมือออกในเสียงทึบๆกระแทกถูกทรวงอกท้องน้อยเล้งจุนอ้ว เล้งจุนอ้วกลับโอบรัดมันไม่ผ่อนคลายฝังเกี้ยวไปในลำคอฝ่ายตรงข้ามโลหิตสดๆไหลหลางเข้าปากผสมผสานกับโลหิตที่ประดังขึ้นจากท้องน้อยทะลักออกจากมุมปากเล้งจุนอ้วเป็นเส้นสาย สู้เสียฉุนก้าวเนิบหน้ามาจิบผมเผ้าเล้งจุนอ้วกระชากมาด้านหลัง แต่เล้งจุนอ้วไม่เพียงไม่ถอนปากออกกลับกระชากบุรุษโพกผ้าแพรติดตามมาด้วยสร้างความเจ็บปวดแก่บุรุษโพกผ้าแพรจนร่ำร้องว่าเล่าซาใช้วิธีอื่นเถอะ สู้เชียสุนจึงล้วงมีดสั้นสีเงินคมกริบเจกเสื้อเล่มหนึ่งแทงใส่หัวไหล่เล้งจุนอ้วดุจสายฟ้ามือซ้ายกางนิ้วบีบเค้นต้นคอฝ่ายตรงข้าม เล้งจุนอ้วต้องผ่อนคลายการขบกัดยังลืมตัว สู้เชียสุนจึงกระชากฝ่ายตรงข้ามมาอย่างด้านหลังพางปาดมือขวาวูบมีดสั้นสีเงินกรีดผ่านลำคอเล้งจุนอ้วเป็นบาดแผลโลหิตสายหนึ่ง บุรุษโพกผ้าแผลระบายลมหายใจยกมือปาดลำคอตนเองพบว่าแปะเปื้อนคราบโลหิตสดๆมันจัดอยู่อันดับสองในสี่จอมทมิฬไหนเลยเคยถูกทำร้ายเช่นนี้มาก่อนหรือ ยามนั้นสึกปราดเข้าหาเล้งจุนอ้วตบฉาดฉาดใส่สองแก้มอย่างดุดันขู่คำรามว่า เนรฉานเจ้าลูกเต๋ากลับกล้าลอบทำร้ายบ้วนตัวเอี้ยยกย่องตนเป็นเจ้านายใหญ่แซ่บ้วน พันแววเสียงเองปิวดังอย่าเกียจคร้านและโหยว่า เอาเถอะพันธนาการเด็กน้อยนี้ก่อน บุรุษโพกผ้าแพรหยุดยั้งชะงักมือเหลียวหน้ามองเห็นเอ่งปิวลุกขึ้นยืนหยัดสีหน้าเปี่ยมแววพึงพอใจกำลังสวมใส่เสื้อผ้าขนศีรษะล้านกับถมร่างลงแทนที่ต้องขู่คำรามว่า ศีรษะล้านเจ้าจัดอยู่อันดับท้ายสุดไฉนจึงหาความสุขก่อนหรือ ขนศีรษะล้านมุ่งรูปความเรือนร่างอันเปลือยเปล่าของแฉแฉไม่ส่งเสียงตอบคำเอ่งปิวตรัสบทว่า จะช้าเร็วย่อมมีส่วนได้บัดนี้พันธนาการเด็กน้อยนี้ก่อนให้มันชมดูบ้าง สู้เชียสุนจึงปลดเชือกกดหนึ่งจากหลังม้าถอนไม้ไผ่ปล้องหนึ่งขึ้นปักฉึกลงกับพื้นฉุดลากเล้งจุนอ้วที่สลบสิ้นสติมา พันธนาการสองมือไพล่หลังมัดติดกับต้นไผ่ เล้งจุนอ้วค่อยๆฟื้นคืนสติมา ดวงตาพอลืมขึ้นเล็กน้อย ก็เหลือบเห็นเศษผ้ากระจัดกระจายอยู่บนพื้น ผมนุ่มสลวยแผ่สยาย ทั้งเหลือบเห็นท่อนขาอันกลมหม่นไม่ขยับเคลื่อนไหวของพัญญา ทุกสรรพสิ่งเบื้องหน้าเต็มไปด้วยความต่ำช้าสามานลามกบัดสี บาปกรรมชั่วร้ายกระไรป่านนั้น เล้งจุนอ้วต้องเบิกตาจ้องมองเดรัจฉานเหล่านี้ผ่านการข่มขืนพย่ำยีพัญญาคู่ชีวิต ฉีกกระชากจิตใจของตนแหลกสลาย สุดที่มนุษย์ปุถุชนจะทนทานรับได้ ร่างกายและจิตใจเล้งจุนอ้วล้วนชาด้าน ความอับอายและอัปยศอาฆาตมาตร้าย ลึกล้ำเกินกว่าที่สติสัมปชัญญะของตนจะกล้ำกลืนได้ ไม่มีสายลมท้องฟ้าไร้ปุยเมฆ กฎยุติธรรมของฟ้าอยู่ที่ใด คุณธรรมผู้คนอยู่ที่ไหนหรือ หลังจากคนศีรษะล้านบุรุษโพกผ้าแพรสู่เซียนฉุนก็สอดแทรกเข้าแทนที่เองปิวค่อยเหลียวหน้ามาอย่างเล้งจุนอัวพันหัวร่อด่างละคายโสดกล่าวว่า เด็กน้อยเป็นอย่างไรบ้างหากปราศจากพวกเราเกรงว่าชั่วชีวิตเจ้าไม่อาจเห็นฉากงามตระการนี้ หน้าบวมผ่องของเล้งจุนอัวตายด้านปราศจากความรู้สึกใดๆ ต่อทั้งร่างไม่ขยับเคลื่อนไหวคล้ายปราศจากชีวิตจิตใจของวิปาน เองปิวแค่เสียงดังเฮ้อบงการว่า เล่าซาท่านกลับศีรษะล้านเข้าห้องไปดูว่ามีข้าวของใดให้รับประทานล้วนนำออกมา บุรุษโพกผ้าแพรและคนศีรษะล้านสาวเท้าเข้าห้องหับ ภายในห้องมาเกิดเสียงวัตถุล้มระเนระนาดดังขึ้นชั่วครู่ทั้งสองค่อยหวนกลับออกมา พร้อมด้วยอาหารเสบียงกลาง สี่จอมทมิฬปลายตามายังเรือนร่างเปลือยเปล่าที่นอนหงายอยู่บนพื้นแวบหนึ่ง อีกปิวค่อยกวาดตามาอย่างเล้งจุนอ้วกล่าวว่า เด็กน้อยเพื่อเป็นการทดแทนไมตรีเจ้าบิดาจะส่งเสริมเจ้าลงสู่ปรภพ สองตาเล้งจุนอ้วแดงฉานด้วยสายเลือดจับจ้องมองมันโดยมิกระพริบ เองปิวพันประเกิดความไหวหวั่นพรั่นใจขึ้นรู้สึกปลายตาเล้งจุนอ้วเปลี่ยนแววอาฆาตลึกล้ำดุจห้วงมหันนบกลับสร้างความระย่นย่อแก่มันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนมันพันสลัดศีรษะกล่าวว่าน้องพี่ทั้งหลายพวกเรายังต้องเร่งรีบเดินทางเพื่อปล้นชิงสะดม ที่ไร้ทางเบื้องหน้าพวกเจ้าจัดการเด็กน้อยนี้แทนเราด้วย ขาดคำลอยตัวขึ้นบนหลังม้าก่อนสองเท้าหนีบท้องม้าม้าพุ่งผีจึงโจรทะยานจากแหล่งนำหน้าไป20 วา สู้เชียสุนโขนศีรษะล้านพิ้วขึ้นบนหลังม้าบ้างส่วนบุรุษโพกผ้าแผลสลัดมือวูบในแขนเสื้อปรากฏมีดสั้นเล่มหนึ่งซัดพุ่งใส่เล้งจุนอ้วร่างกายมันก็ทะยานขึ้นบนหลังม้าเป็นคนสุดท้าย เล้งจุนอ้วรู้สึกมีประกายรุ้งเงินพุ่งว่าเข้าสู่คลองจักษุจึงขยับกายหลบเลี่ยงอย่างสุดความสามารถ ได้ยินเสียงดังฉึกมีดสั้นคมกริบเล่มนั้นปักตรึงใส่กล้ามเนื้อกลางไหล่ขวาและราวนมจมลึกไปในเลือดเนื้อ เสียงฝีเท้าม้าเร่งร้อนและหลัวค่อยๆห่างหายทุกสรรพสิ่งคืนสู่ความเงียบสงัดปานวังเวงแสงอาทิตย์บ่ายคล้อยสู่ตะวันตก บรรยากาศอบอวลด้วยกลิ่นคาวโลหิตจางๆสายลมโชยพัดอย่างแผ่วเบาบังเกิดเป็นเสียงหวีดหวิวคล้ายเสียงสะอื้นร่ำไห้อันสลักฝังใจ หรือโศกนาฏกรรมสยองขวัญนี้จะผ่านพ้นโดยปราศจากการตอบแทนใดๆหรือ